นับตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2558 ที่มีการพบแคมป์ร้างและหลุมฝังศพชาวโรฮิงญาบริเวณเทือกเขาแก้วติดชายแดนไทยมาเลเซียในพื้นที่บ้านตะโละตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้มีการขยายผลกวาดล้างขบวนการค้ามนุษย์กันอย่างต่อเนื่อง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้สั่งการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการอย่างจริงจังในเรื่องนี้จนนำไปสู่การออกหมายจับการจับกลุ่มและยึดทรัพย์ผู้ที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันสื่อต่างชาติก็ได้มีการนำเสนอข่าวอย่างกว้างขวางเป็นการยืนยันเครือข่ายการค้ามนุษย์ข้ามชาติที่นานาชาติต่างให้ความสำคัญและยังมีแรงกดดันจากทุกด้านให้ประเทศไทยเร่งแก้ไขปัญหานี้โดยยึดหลักมนุษยธรรมเป็นที่ตั้งในส่วนของประเทศไทยได้ถูกสหรัฐประเมินสถานการณ์ค้ามนุษย์อยู่ในกลุ่มเทียร์ 3 หรือประเทศที่แก้ปัญหาการค้ามนุษย์ล้มเหลวและอาจถูกมาตรการคว่ำบาตรทางการค้าได้ซึ่งทางการสหรัฐจะประเมินสถานการณ์ค้ามนุษย์อีกครั้งในเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามการค้นพบศพชาวโรฮิงญาที่จังหวัดสงขลาจนนำไปสู่การทลายล้างขบวนการค้ามนุษย์ในครั้งนี้ยังคงเป็นสงครามที่ยังไม่จบง่ายๆเพราะหลายจังหวัดตลอดแนวชายฝั่งอันดามันยังต้องมีการขยายผลต่อไปเพื่อขจัดขบวนการค้ามนุษย์ให้สิ้นซาก
และวันนี้ผมอยู่กับคุณอับดุลกาลัมอดีตประธานชมรมชาวโรฮิงญาแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องให้คุณกาลัมนะครับ
ครับผมครับได้ครับ
เล่าก่อนครับว่าตกลงเรียกโรฮิงญาหรือว่าโรฮินจาครับผม
โรฮิงญาครับ อยู่มานานแล้วหลายปีแล้วไม่ได้เปลี่ยนอยู่ดีๆมันตอนนี้มันเปลี่ยนนะครับผมไม่ทราบว่าเพราะอะไร
คุณคาลัมครับอยากให้เล่านิดหนึ่งครับว่าทำไมชาวโรฮิงญาเนี่ยต้องอพยพหนีออกจากถิ่นที่อยู่อาศัยที่เราเคยอยู่แล้วก็เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็เพื่อเป็นทางผ่านไปประเทศอื่นครับ
อันดับแรก อยู่ที่พม่า แล้วก็ บางส่วนประชาชนบางส่วนนะครับ เป็นรัฐบาลพม่านะ ผมไม่ได้บอกว่าประชาชนผิดรัฐบาลพม่าการกระทำรัฐบาลพม่าและประชาชนบางส่วน ฆ่าหลังเผาฟันชาวโรฮิงญาครับ ยังเผาบ้านเผาเมืองฆ่า ยังไม่จบเขาคิดว่าหมวนเดียวจบแต่ไม่ได้จบ ถึงจะ เขาตอนนี้เนี่ยสงครามเย็น เมื่อก่อนเป็นเปิดเผยฆ่ากัน ยิงกันเผาบ้านเผาเมืองตอนนี้ไม่ใช่แบบนี้ครับ ออกจากหมู่บ้านและออกจากแคมป์ไป กลับมาไม่ได้ เสียชีวิต แล้วก็ไม่มีรักษา ไม่มีโรงเรียน ไปนมาซ ก็ไม่ได้ ปิด สุเหร่า ก็มันทั้งเหมือนกันนะครับ
ก็เลย
ทุกทรมาน ทุกรูปแบบ โดนกระทำของรัฐบาลพม่าและประชาชนบางกลุ่ม ทำแบบนี้ พวกเราโรฮิงญาเนี่ยไม่ได้ต่อสู้แม้แต่นิดเดียว ต่อสู้ก็ไม่ได้ เขาทำแบบนั้นการกระทำของ รัฐบาลพม่าอยู่ในโลกนี้ไม่มีเลยครับ
คือเราไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้อีกต่อไปใช่ไหมครับ
ถ้าสมมติว่ารัฐบาลพม่ากดขี่ขนาดนี้ เดี๋ยวก็ให้บัตร รัฐบาลพม่าใช้ นโยบาย เช้ากลางวัน เย็นเที่ยงคืน วันละ24 ชั่วโมงเนี่ย สี่ครั้งครับนโยบายของมันเพื่อชาวโรฮิงญาอย่างเดียว ไม่ใช่คนอื่นนะครับ เพื่อมุสลิม และชาวโรฮิงญา
ตอนนี้เหลือพี่น้องชาวโรฮิงญาที่อยู่ที่นั่นประมาณกี่คนครับ
ประมาณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สำรวจไม่ได้เพราะไม่มีใครเข้าไปได้ไม่มาจากหมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนั้นไม่ได้ รู้ยังไม่รู้เลย มองกันคือทั้งหมดเนี่ยประชากรมี4 ล้านคนตอนนี้ไม่เหลือประมาณล้านคนมั้งประมาณนะครับ
1 ล้านคน
ประมาณครับ
แสดงว่า1 ล้านคนนี้ก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ที่นั่นได้และก็พยายามที่จะหาช่องทางหรือว่าเส้นทางที่จะไปประเทศอื่นหรือประเทศที่3
บางคนยังไม่มีญาติ เขา ไม่อยากมาอยู่ที่นั้นเพราะมาที่นี่ก็ ลำบากเห็นด้วยบางคน มีหลายลักษณะครับคนที่หนีมา เพราะอาจจะบางคนก็ทนอยู่บ้านเกิดของตนเองไม่อยากไปไหน แต่ลักพาตัวมาด้วยหลอกลวงมาด้วย แล้วบางคนก็เต็มใจที่มาด้วย
ปลายทางที่พี่น้องชาวโรฮิงญาไปนี้ไปที่ไหนบ้างครับ
ความจริงคือพวกเขามาเนี่ย ผมสัมภาษณ์ทุกคนนะ หลอกลวงเขาบางกลุ่มเนี่ยไปที่มาเลเซีย หลอกลวงเขามาว่ามีงานทำที่มาเลเซียรองรับ มีโรงงานมีก่อสร้าง แต่ เขาบอกว่า ผมไม่มีตังค์ผมไปไม่ได้หรอก นายหน้าบอกว่าไม่ต้องจ่ายตังค์ตอนนี้ ต้องไปนู่นแล้วก็ถึงจะทำงานเสร็จแล้วก็ ครึ่งหนึ่งค่าเดินทางอีกครึ่งหนึ่งผมเก็บไว้ส่งไปที่บ้านหลอกลวงแบบนี้เลย ถึงจะพวกนี้ออกจาก ทางนู้นมารัฐอากาศ
แสดงว่าปลายทางก็คือประเทศมาเลเซียซึ่งก็จะมีนายหน้าทั้งที่ต้นทางแล้วก็ที่ประเทศไทยแล้วก็ทางมาเลเซีย
มาเลเซียครับ
ทั้งหมดนี้ก็จะทำงานเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกัน
เครือข่ายเชื่อมโยงกันครับเป็นท่อนๆทีละท่อน ทางนู้นหาขึ้นเรือมาระนอง รถไป ที่บดัง แล้วคุณที่ตั้งแคมป์แล้วก็ขายออก สินค้าแต่คุณที่หลอกลวงมาเนี่ยเขาไม่มีเงิน ตุบตีแล้วก็ใช้งานต่อ ตุบตีจน1 ปีถ้าเขาไม่มีเงินบางคนก็เสียชีวิตก็เสียชีวิตหนีไปก็เสียชีวิตแน่นอน
แล้วที่เราเจอครับที่เป็นแคมป์ที่มีการ ให้ชาวโรฮิงญาอยู่แล้วก็มีหลุมศพอะไรต่างๆนี้ก็คือเป็นการรอเรียกเขาเรียกว่าไถ่ตัวหรือว่ารอไปมาเลเซียใช่ไหมครับ
อย่างนี้ครับคุณที่มีเงินเนี่ยคุณที่เต็มใจที่มาเขาจะไปแล้วพี่น้องเขาถ่ายตัวไปแล้ว คุณที่ไม่เต็มใจที่มาหลอกลวงมาและลักพาตัวมาเนี่ยเขาไม่มีเงิน เขาไปไหนอ่ะ เขาก็ทุบตีใช้งานฝากไว้อย่างเงี้ยเป็นปีกว่าก็มี2 ปีกว่าก็มี3 ปีก็มี5 ปีก็มีเจอครับ5 ปีอยู่กันไหนหน้าทำงานให้ตรงไหนหน้า เขาไม่ทำไม่ได้ เขาต้องทำงาน ถ้าเขาใช้งานเนี่ยไปข้างนอกให้ส่งไปข้างนอกเนี่ยมีคุณตามไปด้วยเป็น ถ้าสมมติว่าเราไป4 คน คุณในนั้นเนี่ยมีคุณหนึ่งถ้าคุณหนึ่งหายไม่ได้คุณนั้นน่ะต้องเฝ้าระวังดูด้วย
อื ม
ต้องคุณนั้นต้องทำงานพิเศษ ทำงานให้ไหนหน้าพิเศษ แบบนี้เลย คุณมาแล้วต้องเสียตังค์เสียตังค์ไม่ได้ก็ต้องคุณต้องทำงานให้ชดใช้แต่ทำงานให้ชดใช้เนี่ย ไม่ได้เอาเงินสักแม้แต่บาทเดียว ให้ทำงานไปเรื่อยๆอ้าวเดี๋ยวก็ให้นะอ้าวเดี๋ยวก็ให้นะ อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ให้เลย
ที่เราทำงานมาประมาณ8ปีที่ช่วยชาวโรฮิงญาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยจนปัญหามันได้รับการดูแลในครั้งนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นเพราะรัฐบาลมาเอาจริงเอาจังหรือคุณการามคิดว่ามันตัวไหนเป็นตัวจุดประเด็นให้ปัญหานี้ได้รับการดูแลครับ
รับการดูแลเนี่ยรัฐบาลเนี่ยท่านนายกเอาจริงเอาจัง เพราะรัฐบาลที่ตอนนี้นายกต้องอยู่ที่สั่งการนายกทั้งหมดทุกอย่างนายกสั่งการลงไปรวดเร็วที่สุดอยู่แล้ว ถึงจะ เอาจริงเอาจัง เมื่อก่อนมีรัฐบาลหลายสมัยหลายรัฐบาลเลยไม่ได้ทำอะไรเลย จับแล้ว ส่งกลับต้องส่งกลับต้องมีคนรับ ส่งไปเรือ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอยู่ที่เข้ามา
วนเวียนอยู่แบบนี้
วนเวียนอยู่นี่เลยพวกนี้ แบบนี้เลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมถ้าแก้ปัญหาเนี่ยขอตั้งรัฐบาลและ UNHCR ตั้งศูนย์ช่วงข่าว แล้วก็แยกแยะแล้วคนที่ ลอยในน้ำแล้วก็อยู่ในภูเขาหลุมทางอยู่เนี่ยทุกคนเอามาแล้วก็เอาไว้ที่พักพิงช่วงเขาแล้วคนที่อยู่ในคุกอยู่มานานแล้วอยู่ในตมค้างอยู่ในขังไว้ ก็อยู่นานแล้วปีกว่าก็มีแล้วก็แออาแล้วก็มันแน่นคุณแน่นมากแล้วเอามาให้ดูแลให้อยู่ในเซียไม่ใช่ประเทศไทย ดูแลไม่ไหวอยู่แล้ว มันมากมายมีคุณมากมาย UNHCR ต้องดูแลครับสหประชาชาติต้องดูแลกัน ทั้งยาและทั้ง สุขภาพของเขาแล้วก็อาหารกันกินกัน ไม่ใช่โยนภาระให้ประเทศไทยอย่างเดียว ใช่ไหมครับความจริงคืออันนี้ต้องUNHCR ดูแลครับเพราะอพยพมาต้องUNHCR ต้องรับดูแลครับ ไม่ใช่ประเทศไทยแบ่งภาระให้ต้องน่าจะแบ่งภาระให้ประเทศไทยครับ
ขบวนการนะครับที่มีการจับกุม
ครับมัน
อยู่ในขณะนี้ซึ่งมีการออกหมายจับไปแล้ว60กว่าคนแล้วก็มีการทั้งจับกุมและมอบตัวแล้ว20กว่าคนตรงนี้นี่ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วแต่คิดว่าไม่ได้หมดอยู่แค่นี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ นี่มันยังเริ่มครับ
ยังมีอีกเยอะ
ยังเริ่มครับอันนี้ มีมากมายครับ ต้อง ถอน รากถอนขนหมดเลยครับ ทิ้งจะหมดสิ้นจะเป็นหนึ่งต้องเด็ดขาดท่านนายกต้องทำให้ดีแล้วเด็ดขาดแน่นอนครับถ้าเราเห็นแล้วว่าโอเคมีวิธีตามกับพวกเรา ถ้าสมมติว่านายหน้าไม่ได้ชักชวน พวกเขามาไม่ได้ นายหน้าไม่ได้ส่งเรือพวกเขามาไม่ได้ ได้ไหมครับไม่ได้
ไม่ได้ครับ
แต่ไม่มีคุณรองรับไม่มีคุณที่ว่าพับติงให้พับติงก็เขาเข้ามาไม่ได้ เข้ามาประเทศไทยไม่ได้ แต่มีคุณที่ส่วนร่วม เป็นนักการเมืองท้องถิ่นและมีคุณที่อิทธิพล แม้เจ้าหน้าที่ก็มีส่วนร่วมด้วย
ส่วนตรง
ก็เห็นนี้ผมเห็นทุกคนไม่ใช่ผมพูดคนเดียว
ท้ายที่สุดเนี่ยถ้า มีการเอาจริงเอาจังปราบปรามเรื่องการค้ามนุษย์
ครับ
ดูแลตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางโดยทุกฝ่ายร่วมมือกันท้ายที่สุดคนที่ได้รับผลเดือดร้อนก็คือพี่น้องชาวโรฮิงญาหรือเปล่าครับที่จะไม่สามารถเดินทางไปไหนได้แล้วก็ถูกจำกัด หลายๆอย่างอย่างที่บอก
แต่ ใช่แล้ว ลำบาก แต่ ไม่เสียชีวิตขนาดนี้ ลำบากแต่ว่ายังชีวิตอยู่ ชาวโลกมันรู้ว่ารัฐบาลพม่าทำอะไรอยู่กับ ชาวโรฮิงญา ยังทำอะไรอยู่ ใช่ไหมครับ อยู่บ้านเกิดของตัวหนึ่ง มีศูนย์อพยพด้วยครับ เราไม่ใช่มาจากประเทศอื่นเข้ามาที่ประเทศของเขา เปิดศูนย์ทำไม มีบ้าน เคยมีบ้าน รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรเลยศูนย์อพยพมีคุณไปช่วยเหลือแล้วก็มันสหประชาชาติช่วยแล้วก็ตั้งศูนย์อพยพเอาไว้แบบนี้แหละครับ น่าจะชาวโลกจะน่าจะพิจารณาว่าเอาแบบนี้มีด้วยเหรอ ระวังอยู่ในประเทศเป็นมีศูนย์อพยพ ถ้าสมมติว่าหลบหนีเข้าเมืองมาประเทศไทยเอาศูนย์อพยพเราสบายใจได้ว่าโอเค อันนี้ถูกต้องแล้ว บ้านเกิดของตัวหนึ่ง บ้านเมืองของตัวหนึ่งมีที่ดินทำมาหากินแต่ยึดทุกอย่างให้คนอื่นรัฐบาลพม่าทำแบบนี้ อันนี้ถูกต้องไหมอันนี้ไม่ถูกต้อง
และทั้งหมดนี้คือคุยข่าวกับบก.ในวันนี้ซึ่งต้องขอขอบคุณคุณอับดุลกาลัมอดีตประธานชมรมชาวโรฮิงญาแห่งประเทศไทยที่ได้มาสะท้อนปัญหาของพี่น้องชาวโรฮิงญาขอบคุณมากครับ